สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan Jumpa มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสค่ะเอ้ยก็อวยพรให้ทุกบ้านมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะผู้เลือเป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะ มา ผู้เลือมีเวลากันนี่ค่ะหม้อกาแฟกับถ้วยกาแฟค่ะ แล้วก็เวลานิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเข้ามานั่งกันเฮงนำกันจักหน่อยค่ะกินกาแฟแล้วก็ไปเพื่อไปมัน <laughs> บ่ได้อยู่เหิงนะคะเนอะมา บ่ต้องเว้าเยอะเนาะค่ะเนาะพ้อกันมื้อใหม่วันใหม่ก็ กาแฟค่ะกาแฟกาแฟ กาแฟดำจ้า กาแฟดำหอมๆค่ะชื่นใจชื่นใจ เบิ่งเอ้ยตุ๊กตาน่ะหาเรื่องมาโม้กันค่ะ <laughs> ยังบ่มีเรื่องโม้เด้อค่ะนี่ <laughs> ยังคิดบ่ออก บรรยากาศข้างนอกก็อัน สดชื่นค่ะแต่ว่าบ่มีแดดเด้อจ้ะเด้อ เป็นอากาศอัน โรแมนติกสลึมสลัวนะคะหมอก มีหมอกลง หมอกหลายค่ะช่วงนี้หมอกหลาย กรมอุตุเพิ่นบอกว่ามันสิอีกจัก อาทิตย์หน้าพุ่นว่าค่ะอาทิตย์หน้าสิอาจสิมีหมอกลงมีมีอันมีแดดออกนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่า มันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นอันอากาศเมืองหนาวว่างั้นเด้อปะ แต่ก็ สดชื่นค่ะ ข้างนอกก็ประช่วงว่าเอ้ยว่าตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า องศาเซลเซียสนะจ๊ะเด้อ มันก็เลยสดชื่น แต่ว่าเป็นอากาศเย็นเด้อค่ะแต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันอุ่นๆว่างั้นเด้อปะ นะบ่ซื้อเสื้อผ้าอุ่นเฮาก็เป็นไข้เนาะค่ะเนาะ มา ข้างในก็ ข้างในก็อุ่นๆค่ะในบ้านก็เปิดฮีตเตอร์เครื่องทำความร้อน หาแต่เลยเอ็ดให้มันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ปกติแหละค่ะทางบ้านนำเหนือเฮือนนี่มันก็เพราะว่ามัน นำพื้นนำตัวนี้มันมีเครื่องอันทำความอุ่นหมดสินะคะ มันก็เป็นอากาศสดชื่นว่างั้นเถอะ แต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็ ก็หนาวเด้อค่ะ ก็ต้องเสื้อเสื้อ เสื้อหนาๆเด้ มา ข้างนอกหนาวๆข้างในก็จิบกาแฟดำอุ่นๆกับไอ้ Tutaphafan Jumpa นะจ๊ะเด้อ เอ้ยว่าน่ะอัดคลิปสั้นปล่อยเป็นคลิปยาวเอายาวเลยเนาะค่ะเนาะยาวๆเลยยาวๆเลยเนาะค่ะเนาะ อะ เบิ่งอัน เบิ่งพี่นกกันหลายหลายค่ะมื้อนี้พี่นกหลาย พี่นกหลายนำกอไม้ข้างเฮียนนี่ก็จับกันเต็มนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อนบ้านมันเอาอันถั่วลิสงอันแห้งเนี่ยค่ะมาตากมามาบ่แม่นตากหรอกค่ะมาห้อยไว้ถุงบักใหญ่เด้อค่ะเบิ่งนกมาอันญาติกันว่างั้นเถอะปะแต่ก็มีมารยาทอยู่เด้อค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นน่ะอันบ่ได้หลุมกันปานเด้อค่ะคำพูดเลอมาทีหลังก็ได้เอ้ยสังเกตนี่ถ้าเอ้ยตุ๊กตาสังเกตก็เห็นได้ท่าอยู่นำกิ่งไม้นะคะเอ้ยว่าเพิ่นก็มีมาอันมารยาทเอ้ยว่าหั่นบ่บ่ได้ว่าเข้าไปจิกบ่ได้ค่ะถ้าแล้วว่าอีกที่ว่าตรงนี้นะคะเนาะที่เอ้ยสังเกตแต่ว่าอีกอันกลุ่มนึงกินแล้วก็บินทยอยบินออกไปแล้วจังใดกลุ่มใหม่ที่ทาอยู่นำอันกิ่งไม้จังได้เข้าไปอันเข้าไปนำอันถุงอันเนี้ยค่ะไปจิกนำถุงอันถั่วลิสงแห้งเนี่ยค่ะเออเออว่าเพิ่นก็เพิ่นก็เป็นระบบเนาะค่ะเนาะมันเป็นระบบนิเวศของทางธรรมชาติแต่ว่าถ้านกแก้วเนาะค่ะถ้าพี่ถ้าว่าพี่นกแก้วมานี่อันนั้นเว้าหลายหลายค่ะเว้าเก่งถ้าพี่นกแก้วมานี่เสียงเจี๊ยวเจ้าเลยค่ะเสียงเว้าของเพิ่นน่ะนกอื่นก็บินไปอยู่มองอื่น <laughs> บินไปอยู่มองอันเนี้ยค่ะนำกิ่งแล้วก็ท่าจอบอยู่แล้วค่ะจนพี่นกแก้วบินหนีเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นสิมีเสียงดังค่ะนกกันนกแก้วสีเขียวๆนี่จักเพิ่นเว้าเตอกันจึ๊บๆจับๆอยู่กะเพิ่นถ้าเพิ่นไปแล้วก็นกอื่นจังได้เข้ามาเด้อค่ะแล้วก็มีการฮ้องซึกกันนำเอ้ยก็บ่เอ้ยก็บ่เข้าใจภาษานกแต่ว่าเอ้ยมาสังเกตนั่นเนาะค่ะเนาะเอ้ยมาสังเกตแล้วก็นกอื่นก็บ่ได้เข้าไปเด้อค่ะบ่ได้เข้าถ้าเข้าก็ต้องออกภายในวินาทีนั้นค่ะเอ้ยแล้วเออเอ้ยตุ๊กตาก็เบิ่งแล้วก็บางทีก็ขำดีค่ะเฮาบางทีเอ้ยมานั่งเบิ่งอันนี่นั่งเบิ่งอันพี่อันพี่นกเนาะค่ะแล้วก็กินกาแฟไปนำแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ถ่ายลงค่ะเอ้ยบ่ได้ถ่ายลงอันปีนี้เอ้ยยังบ่ได้ถ่ายลงเลยพี่นกอันที่ว่านกมาจับอันตัวนี้เพราะว่าถ่ายลงคือเทื่อแล้วมันมีปัญหากูเทื่อค่ะเอ้ยก็เลยเศร้ามีปัญหาต้องได้ลบออกเอ้ยก็บ่เข้าใจเลยค่ะเอ้ยก็ว่าเอ้ยเอ็ดถูกอยู่เนาะค่ะเนาะหรือว่าเฮาเขียนข้ออันหัวข้อบ่ถูกนี่ก็หัวหัวข้อเฮาไปตรงกับอันอย่างอื่นก็อาจสิเป็นได้แต่ว่าถ่ายลงก็ได้ลบทิ่มคลิปสั้นก็คลิปอันนั้นก็ได้ได้ลบทิ่มค่ะได้ลบทิ่มเกือบหมดเลยก็เลยเศร้าก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่าถ้าเวลาไปถ่ายพี่ห่านพี่เตออยู่ทางนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ พี่ห่านว่ายน้ำพี่อันนกเป็ดน้ำอยู่ท่าเรือนี่ก็บ่เห็นเพิ่นเว้าเตอเด้อค่ะ หรือว่านกแก้วนี่เป็นนกสงวนบ่เอ้ยก็บ่รู้เนาะค่ะเออเพราะว่าเอ้ยบ่ได้ไปอันเข้าไปลึกปานว่างั้นเถอะปะเอ้ยถ่ายลงที่ว่าเอ้ยเอ้ยดูแล้วเอ้ยมีความสุขเอ้ยก็ถ่ายลงตามสไตล์เอ้ยตุ๊กตาแต่ว่าถ่ายลงแล้วมาสังเกตถ้าถ่ายลงแล้วมีปัญหาก็เลยก็เลยบ่ถ่ายค่ะแต่ว่าที่ว่าถ้าไปท่าเรือแล้วอันถ้าไปท่าเรือกับแฟนเนาะค่ะเนาะไปหาพี่นาดีอันพี่เป็ดน้ำห่านนกก็หลายเนาะค่ะนกกระยงกระยางนกแต่ก็มีหมดเนาะถ่ายลงก็บ่เห็นเพิ่นเว้าตัวเด้อค่ะก็เขียนธรรมดาเด้อค่ะอันพี่เป็ดว่ายน้ำพี่เป็ดลอยน้ำพี่อันดูนกเป็ดน้ำอันธรรมชาติบรรยากาศอันเตอเอ้ยก็เว้าตามสไตล์เอ้ยก็บ่เห็นเพิ่นเว้าตัวเลยมาแต่ว่าเวลาอันคลิปพี่นกแก้วลงนี้โดนแฮงโคคลิปเลยค่ะเอ้ยก็เลยเศร้าเอ้ยก็บ่รู้ว่าเพื่อนๆนี่น่ะเจอแบบเอ้ยตุ๊กตาอยู่บ่หรือว่าสิเหลือหรือหรือมานั่งนกอีกนึกอีกทีก็นึกว่าอันหรือว่ามันเป็นคลิปที่ว่าเพิ่นพันแฮงเอาแล้วมันไปหังอยู่นำอันซิสเต็มเพิ่นก็อาจสิเป็นได้เนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ว่ามันก็คือเหิงแท้ค่ะอันนี้ก็ยาวนานเด้อค่ะก็ยาวนานแล้วที่เออบ่ได้ลงนี่แล้วก็อีกคลิปนึงนี่เอ้ยไปอันไปล่องเรือกับแฟนเอ้ยบัดนี้เอ้ยเราไปเบิ่งพันอันอยู่ก็เลยค่ะอยู่เยอรมนีเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันเนี่ยค่ะเพิ่นเฮ็ดงานอันที่ว่าจัดงานศิลปินเนี่ยค่ะศิลปะแล้วเพิ่นสิมีการแสดงที่ว่าอันเป็นดนตรีเป็นตะลือเนี่ยค่ะแล้วก็ก็ถ่ายถ่ายลงแต่รู้จักว่ามันมีเพลงอยู่ก็คิดว่าตรงอันนั้นแต่ว่าอันนั้นได้ลบทิ้มหมดเลยค่ะได้ลบทิ้มมาอันเมื่อสองปีที่แล้วลบทั้งเซตเลยเพิ่นบอกมาเลยว่าเพิ่นสิเอ็ดกฎผิดกฎชุมชนเพิ่นบอกลบที่หมดแล้วก็ผิดแต่ว่าเอ้ยบ่ได้เข้าไปลบนำที่มันที่ว่าอันต้องเข้าไปลบอีกเนาะอันนั้นเอ้ยบ่ได้ลบเด้อค่ะก็ว่าเอ้ยก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นซิเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังบ่ได้ยังบ่ได้อันนั้นประหารว่างั้นเด้อปะก็มาเด้อค่ะเพลงอันเอ้ยมันอยากถ่ายหลายอยู่มันหลายคลิปเนาะค่ะเนาะมันม่วนๆเอาแล้วถ่ายก็เลยลงลงมาบ่ได้คิดเลยนะคะแล้วก็เป็นเพลงอันเพลงที่เพิ่นเปิดเปิดแล้วก็เป็นการอันเบิ่งที่ว่าเพิ่นแสดงศิลปะคือมันเป็นหนังเสียค่ะหนังก็เลยถ่ายก็นึกว่าบ่มีปัญหาแต่แต่คิดว่าเสียงเพลงนี่อ้าวก็ลงอันนั้นลบหมดเสร็จเลยค่ะเพิ่นเขียนมาเลยแล้วเพิ่นก็บอกว่าเธอสิอันแต่ก็อันสำหรับอันของอันเยอรมันฝรั่งเศสของอันเตอที่มันอยู่นำกลุ่มนั้นเพิ่นสิเบิ่งคลิปเอ้ยบ่ได้ค่ะเพิ่นก็เขียนเลยเด้อค่ะแสดงว่าโดนแฮงเยอะเนาะค่ะเนาะตอนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วเอ้ยก็มันลบที่มันลบลบลบมันเยอะเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาเอ้ยมันเป็นคนชอบถ่ายคลิปหลายว่างั้นเถอะไว้ตอนนั้นก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเพลินนะคะถ่ายมาแล้วเราก็เลยมันลง ลงแบบมั่วซั่วเอ่ยว่าลงแบบมั่วซั่วก็ บัดนี้ก็บ่ทำนะคะลงแบบมั่วซั่วเสียดายเวลาเสียดายอัน เสียดายเวลาที่เราถ่ายเราทำเนาะค่ะเนาะแทนที่เรานำมาจอยกับอันแฟนเรานั่งสบายๆเนี่ยเราไปถ่ายเตอทำรถ แฟนเอ้ยก็ใจดีเด้อค่ะเพิ่นก็นึกว่าบ่ก็เลยมาบอกเพิ่นเพิ่นว่าอ้าเสียดายเนาะเพราะว่าเออมันมีเพลงมันมีลิขสิทธิ์ซะบ่เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็เขียนมาเด้อค่ะเขียนมาบอกว่าเธอต้องเข้าไปลบ เออมันออกก็มันหมดเพราะว่าเพราะว่าอัน ทางอัน บริษัทที่ที่เอื้อยถ่ายเนาะค่ะเนาะบริษัทที่เอื้อยไปเบิ่งแล้วมันการถ่ายทำการแสดงของเพิ่นเพิ่น complain ไปทาง YouTube เพิ่นบอก อันนั้นเป็นครั้ง ที่ว่าใหญ่สุดที่เอื้อยได้อันที่ว่าพี่ YouTube บอกว่าเฮอลบออกเนาะค่ะเนาะที่ทำคลิปเด้อค่ะที่ที่ว่าเฮอลบออกก็มันหมดซี้ค่ะเอื้อยก็ลบออกมาหมดค่ะแต่ว่าเอื้อยบ่ได้เข้าไปลบนำอันต้นขั้วมันนะเอื้อยเอื้อยบ่ได้เข้าเพราะว่าเอื้อยเอื้อยมันเข้าบ่เป็นตอนนั้นเอื้อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดค่ะเพราะว่าเอื้อยเป็นเอื้อยตุ๊กตาเฮ็ดคลิปแบบสบายๆเฮ็ดง่ายๆซี้ค่ะ เพราะว่าคลิปส่วนมากเอื้อยเป็นคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะก็นึกว่ามันบ่มีแต่เลยแล้วเราก็พยายามว่าช่วงหลังๆนี้เพลงเพิงก็บ่ได้เอาเข้าเลยแล้วค่ะบ่ได้เปิดใส่บ่ได้เป็นบ่ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์ตะเลยแต่ก่อนนั้นของขายมาสเตอร์เอื้อยก็ซื้อเป็นปีๆค่ะสิ้นปีมาเพิ่นได้ต่ออีกแล้วซี้เนาะค่ะเนาะสิ้นปีมาเพิ่นได้ต่ออีกแล้วเพิ่นแถมบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้บ่แม่นว่ามันน่ะเป็นคลิปดังเด้อค่ะมันเป็นคลิปแม่บ้านธรรมดาเนี่ยค่ะมันบ่แม่นว่าน่ะดังเปี้ยงปังอันอันนั้น อันเป็น YouTube คนแห่มาเบิ่งคนคอมเมนต์มาเบิ่งเป็นอันแถบๆแล้วก็มีการเว้ากันบ่แม่นเนาะมันมันบ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเฮาทำแบบแล้วเฮาทำสบายใจซี้ค่ะเอื้อยตุ๊กตาทำแล้วเอื้อยสบายใจเอื้อยมีความสุข เอื้อยก็เลยทำค่ะมันบ่แม่นว่าอัน ทำแล้วน่ะได้เงินใช้เยอะแยะมันบ่ได้เป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอัน เอื้อยก็มาลบที่หมดค่ะเพิ่นก็บอกเลยว่าอัน คลิปของเอื้อยนี่มันที่อยู่อันมันเป็นประเทศแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บอกมาสงสัยมันเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับทางอัน ทางอันกำคณะกรรมการที่เพิ่นทำนะคะมันเป็นงานศิลปะ แต่เอื้อยบ่ได้เอ่ยชื่อเนาะค่ะมันเมืองของอันเอื้อยไปเบิ่งอยู่ฝรั่งเอ่ออยู่อันอยู่เยอรมันค่ะไปจอดเรือพี่นาดีไว้แล้วพากันไปย่างเที่ยวกับแฟนแล้วไปพ้อแล้วพากันนั่งแฮง ก็เลยเป็นอันเบียร์อัน ซื้อเบียร์อันเพิ่นซื้ออัน อันเนี้ยค่ะซื้อถ้วยพลาสติกเนี่ยค่ะซื้อแก้วถ้วยพลาสติกแต่ก็เอาแก้วพลาสติกไปคืนแล้วเพิ่นจึงคืนเงินเธอเหรียญหนึ่งค่ะก็เลยนั่งแฮงกันมันม่วนก็เลยนั่งแฮงก็เลยถ่ายลงเพิ่นเอ้ยเพิ่นอยากถ่ายหลายเลยเอ้ยลงเป็นชุดนะคะเพราะว่าการแสดงการเพิ่นเซอร์ลีลาดนตรีอันจั่งซี้ค่ะเอ้ยก็เลยลง ก็ยังคิดอยู่เด้อค่ะทีแรกอะแต่ว่าอ้าวก็เลยลองลองเบิ่งโดนแฮงอีหลีค่ะยาวเลยค่ะ ยาวหันจนตกใจว่าโอ้บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะบล็อกอันคลิปอันบล็อกช่องซะบ่นึกในใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้บล็อกดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นน่ะลบออก อันนั้นก็เป็นอันเพื่อนๆก็ระวังเด้อค่ะเด้อเอ้ยเอ้ยก็แต่ว่าเอ้ยเป็นคนรุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะเอ้ยทำแล้วเอ้ยสบายใจเอ้ยแฮ่งใช้ให้ฟังแต่ว่าเห็นอันเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เพิ่นฉลาดเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีการนั้นกรองก่อนสินะคะกรองอันเอ็ดหั้นเอ็ดนี้สิค่ะแต่อันถ้าว่าพี่ป้าน้าอาอาทำก็มันมีเด็กน้อยอยู่นำเฮือนมันก็เอ็ดเธอเนาะค่ะเนาะมันก็มีการกลั่นกรองแล้วมันก็บ่มีแต่ถ้าว่าคลิปเฮาบ่คักมันก็ก็บ่ต้องลงเนาะค่ะเนาะถ้าคลิปบ่คักบ่ต้องลงค่ะถ้าคิดว่าน่ะโดนแฮงอันลบทิ่มโลดเอ้ยตุ๊กตาบอกอันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเอาไปลงค่ะมีพงมีเพลงนี่คือกันเพลงเพิงนี่ก็เอ้ยนี่ก็โดนค่ะตอนทำคลิปใหม่ๆหั้นเปิดเพลงเบาๆแล้วก็ทำอาหารค่ะทอดเนื้อทอดเตอซี้ค่ะก็นึกว่ามันมันน่ะบ่บ่อันนั้นเนาะค่ะบ่ก็เสียงนิดเดียวเนาะค่ะบ่ฮอดบ่ฮอดนาทีเอ้ยว่าสี่สิบสกุงเด้อแม่นบ่คะบ่ฮอดนาทีแป๊บเดียวโดนเด้อค่ะว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ทางลิขสิทธิ์เพิ่นเตือนมาเพิ่นเตือนมาแต่เธอก็ต้องลบทิ่มก็ลบทิ่มซื่อๆค่ะก็เลยมานั่งคิดอีกทีทำไปเอ็ดเตอเนาะค่ะเนาะทำแล้วเฮาลบแม่นบ่ค่ะเอ้ยก็ได้เอ้ยก็คิดอยู่แต่ว้ายแต่เอ็ดแต่ก็บ่ได้เอ็ดแต่ก็บ่ได้เนาะค่ะทีแรกหรอกค่ะทีแรกหรือว่าถ้าว่าบัดนี้ก็เข้าไปอ่านเพราะว่าถ้าถ้าเธอปล่อยไว้ถ้าเกิดคลิปเธอมันดังมันโดนขึ้นอันคนเบิ่งแล้วอันมันสิบ่มีรายได้อันแต่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกบอกอย่างดีแต่ว่าแล้วก็แต่ว่ามันเสียความรู้สึกมันรายได้มันบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าคือเพื่อน่ะได้เพื่อน่ะผ่านนี่มันบ่แม่นง่ายๆเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากเอยมานั่งคิดว่าคนที่ทำ YouTube ที่ว่ารุ่นแบบเอยเนี่ยค่ะแบบเอยตุ๊กตาพาฝันนี้ทำที่ว่าเฮาทำแล้วเฮาแบบสบายใจเนาะค่ะเนาะทำงูๆปลาๆค่ะเอยก็บ่แม่นว่าเอยน่ะไปรู้บ่ได้มีรู้ค่ะทำแล้วพอเข้าช่องใดเพิ่นทำเพิ่นตั้งคงตั้งค่าก็ยังบ่เป็นซ้ำเด้อค่ะเอยหั่นเอยก็ลงไปแบบธรรมชาติเด้อค่ะเด้อถ้าเห็นนั้นแต่ละมันอันผิดปกติก็เตือนกันมาค่ะแต่ว่ามันมันทำมาหลายปีแล้วมันก็เลยสบายใจเนาะค่ะเนาะสบายใจเฮาแล้วก็อันมันเป็นคลิปประจำบ้านประจำมื้อสินะคะถ้าบ่ลงก็พันรู้สึกว่ามื้อหั้นขาดตะเหลือไปสักอย่างมันว่าเป็นแบบนี้ล่ะค่ะที่ว่าเอยลงแต่ละมื้อลางคนว่าฮะอีนายนี่ไหมแล้วกับกาแฟอื้อเรากินกาแฟมื้อละจักถ้วยเพิ่นว่ามันก็บ่ได้กินหลายบ่หั้นเนาะค่ะกินธรรมชาติเอยมื้อเหลืออันเที่ยเหลือเอยลืมเอยก็บ่ได้ถ่ายลงค่ะเที่ยเหลือเอยบ่ลืมเอยก็ถ่ายมื้อเหลือเอยมีเรื่องเว้าเอยก็เว้าเนาะค่ะเนาะมื้อเหลือบ่มีเรื่องเว้าก็นั่งอมขี้แควอยู่ว่างั้นเถอะปะนั่งจินั่งซื่อๆอยู่น่ะค่ะก็กาแฟมื้อถ้วยแล้วก็ล่ำลากันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เลยมันแวบเข้ามาค่ะ มันแวบเข้ามาเรื่องการทำคลิปการได้ลบคลิปทิมเนาะก็เสียความรู้สึกค่ะสำหรับเอยเด้อค่ะเด้อจากนั้นมาก็ก็โดนโดนเยอะอยู่เด้อค่ะโดนที่ว่าโดนเยอะนี่ก็การใช้คำเนาะค่ะเนาะการใช้คำอันไปส่งหลานน้อยเลิศย่างผ่านอันแฟลตเนาะค่ะข้างหน้าเพิ่นแต่งเพิ่นปลูกดอกมงดอกไม้อย่างสวยงามก็เลยถ่ายคลิปสั้นลงค่ะมันคล้ายๆผักอีตู่นาเนี่ยค่ะอันอันที่ดอกไม้มันก็เป็นกลิ่นหอมๆเอ้ยว่าเอามาเอ็ดน้ำชาก็ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นอันดอกไม้ต้นไม้ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะอันผักอีตู่นาบ้านเฮาเนี่ยแหละก็เอาดอกไม้ออกมันสิออกดอกสีม่วงๆเอามือลูบๆสิมันสิเป็นกลิ่นหอมๆเนาะค่ะเนาะชื่นใจเอ้ยก็เลยถ่ายลงแล้วเอ้ยก็เลยบอกว่าผักอันอีตู่อีตู่นาเนี่ยค่ะโดนแฮงเด้อค่ะ <laughs> ระวังเด้อค่ะเด้ออันเพื่อนๆก็บ่แม่นเอ้ยเว้าแต่สำหรับของเอ้ยเด้อค่ะเด้อเอ้ยโดนแฮงกับที่เลยค่ะคำว่าอีตู่บ่ใช้ค่ะได้ลบทิมซื่อๆค่ะคนก็เบิ่งบักหลายอันบักหลายของเอ้ยก็บ่ได้บ่ได้เยอะแยะปานหรอกค่ะแต่ว่าคนเข้ามาทักอยู่นะผักอีตู่นาอันทำชาทำเตอเสียงเอ้ยก็บอกอีตู่นะคะโดนแฮงค่ะตอนนั้นเด้อค่ะเมื่อหลายปีที่แล้วโดนแฮงก็เลยลบทิมเดี๋ยวนี้เวลาเอ้ยนะเอ็ดคลิปทำคลิปลางเทื่อคำว่ากินเนาะค่ะเนาะถ้าว่าไปใช้คำพูดบ่ถูกกินหรือขี่ขี่สกูตเตอร์ข้ามสะพานนี่ก็โดนแฮงเด้อค่ะคำว่าขี่สกูตเตอร์ข้ามสะพานเนี่ยค่ะเอ้ยก็เลยงงเด้อค่ะเอ้ยก็เลยไม่ได้มาลบทิมอีกค่ะคำว่าขี่สกูตเตอร์ข้ามสะพานอันแต่ก็พันก็เขียนมาว่าอันมันเกี่ยวกับตะเลอมันผิดกฎชุมชนการเอ้ยก็เลยได้ลบทิมค่ะได้ลบทิมหลังจากนั้นก็มาบางทีบางทีเราก็ลืมเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นคำบ้านๆแม่นบ่ค่ะคำที่เราใช้ทั่วไปเอ้ยตุ๊กตาคิดแบบมันก็บ่ได้ว่ามีแต่เลอวิเศษวิโสเนาะค่ะเนาะอันกินอีตูนาแล้วก็ขี่สกูตเตอร์ข้ามสะพานนี่ก็ได้ลบทิมซื่อกันหลายคลิปด้วยค่ะก็เลยมาใช้คำเดี๋ยวนี้เวลาลงอันคลิปก็ต้องหาคำเว้าซะก่อนค่ะเพราะว่าเพราะว่าอันถ้าว่าลงไปแล้วพันคอมเมนต์มาแล้วมาแฮงเฮาแล้วเอ้ยเราเสียความรู้สึกเอ้ยพันลงแล้วเอ้ยบ่อยากลบสิเนี่ยค่ะก็เป็นอยู่เด้ค่ะลงไปแล้วก็มันลงไปสินะคะบางลบก็เอ้ยก็ปล่อยเด้อค่ะบางบางคลิปเอ้ยก็ปล่อยก็น่ะหลายคลิปเพราะว่าเอ้ยคลิปทำเอ้ยตุ๊กตาถ่ายคลิปมามันเยอะเนาะค่ะเนาะห้าปีกว่าเนี่ยมันก็เยอะแม่นบ่ค่ะบางคลิปเอ้ยว่ามันสิมีอาจมีบางคลิปที่ว่ามันมันลืมเสียค่ะบ่ได้ลบก็แต่ว่ามันเฮาบ่ได้แม่นคนอันอันนั้นเนาะค่ะเนาะบ่ได้ว่าอันดังโป้งๆเปี้ยงปังว่างั้นเถอะปะมันก็เลยเป็นคลิปธรรมดาก็แต่ว่าหลังๆมานี่ก็เอ้ยก็มาเบิ่งตัวเองว่าเออเอ็ดสิเหลืออันเว้าสิเหลือจังพันจังบ่มาแฮงเฮาสิค่ะอันนี้เอ้ยแฮงไซเฮาฟังตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันแวบเข้ามานำอันหัวสมองเอ้ยตอนกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆบางคนบ่เจอก็ถือว่าโชคดีค่ะ ถือว่าโชคดีไป แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดเฮาผ่านกฎเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ต้องมีการอัน เพิ่นตรวจเนาะค่ะเนาะ ก็อาจสิไปโดนแฮงก็ได้ค่ะ ถ้าว่าเพิ่นตรวจบ่เห็นก็โอเค เพราะว่ามันเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ระบบทางอัน YouTube Google อัน เอ ไอ มัน มันแน่เนาะค่ะเนาะ มันบ่ มัน มันหลอกกันยากว่างั้นเถอะปะ มัน มันหลอกกันบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเด้งขึ้นหมดเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าว่าน่ะทำคลิปที่ว่ายาว ทำคลิปแล้วมันยาวๆ อันหลายๆ อันนานๆ ก็ถ้าอยากอยู่ก็ เอ้ยว่าธรรมชาติดีกว่าค่ะ ธรรมชาติการทำเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปใช้คำที่ว่า วือๆหวาๆ อันบางทีอันถ้าว่าบ่เจอบ่บ่โดนแฮงก็โชคดีไป แต่ว่าโดนแฮงก็เสียความรู้สึก หรือว่าบางคนเอ้ยเข้าไปทักกาลางเทื่อไปถ่ายนก แต่เลยที่ว่าเพิ่นธรรมชาติเพิ่นห้ามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสงสัยยังบ่ได้โดนแฮงก็ถือว่าโชคดีไป หรือว่าอันธรรมชาติในป่าอันเสียค่ะ ป่าดงดิบป่าเตอเสียค่ะ ก็ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งแฮ่งบอกกันไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าบ่เจอก็บ่ว่ากัน แต่ว่าเอ้ยเอ้ยตุ๊กตานี่เจอมาหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะ อะ อะแต่พันเหิงเด้อค่ะมันยี่สิบนาทีแล้วป๊าดติโท มื้อนี้แต่พันเว้าหลายแท้อันอีนายอันนี้เพราะว่า อ่ะก็คือทุกบ้านมีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ กาแฟหมดถ้วยแล้วค่ะ เอ้ยก็ ล่ำลากันเนาะค่ะ มันเหิงไปแล้วมันก็บ่เหมาะว่างั้นเถอะปะมันยาวเด้อค่ะสำหรับเอ้ยนี่ คลิปมามากินกาแฟซื่อๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเรื่องการนั้นโดนลบคลิปทิมเนาะค่ะเนาะอะ ก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็เพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีเนาะค่ะเนาะทุกบ้านทุกคนเลยนะนะฮอดอันปีใหม่แล้วก็คืออัน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อแล้วก็โชคดีผู้ซื้อหวยก็ถูกค่ะ เป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็บอกคำว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนล่วงหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ